ยิ่งรู้ว่าเมื่อไรควรพูด ยิ่งดูน่าเกรงใจ บางคนพูดได้คล่องปาก พูดเก่งจนชวนฟัง พูดทุกจังหวะที่ตัวเองคิดว่าถูกต้อง แต่คำพูดเหล่านั้นกลับกลายเป็นเสียงรบกวนที่ไม่มีใครอยากจดจำ เพราะไม่รู้จักเวลา ไม่รู้จักสถานการณ์ และไม่เคยสังเกตว่าคำพูดที่พรั่งพรูนั้นไปกระทบใจกี่คนโดยไม่จำเป็น ในขณะที่บางคนเงียบเฉย ไม่พูดพร่ำ ไม่ยกตนหรืออวดภูมิ แต่เพียงเอ่ยคำเดียว ก็ทำให้ทั้งห้องเงียบสงัด เพราะน้ำหนักของคำพูดนั้นไม่มาจากถ้อยคำ แต่มาจากความเงียบที่รู้คุณค่า คนที่พูดเก่งอาจน่ารักในวงสนทนา แต่คนที่พูดเป็นย่อมได้รับความเกรงใจแม้ไม่ได้อยู่ตรงหน้า เพราะเขาไม่ได้เลือกจะพูดทุกคำที่คิด แต่เลือกจะพูดในเวลาที่เหมาะกับคนที่ควรฟัง พลังของคำพูดไม่ได้อยู่ที่เสียงดังหรือคำสวย แต่ขึ้นอยู่กับการเลือกเวลาให้ถูกต้อง เลือกน้ำเสียงให้สมเหตุผล และเลือกคนให้เหมาะแก่การสื่อสาร ซึ่งเป็นสิ่งที่คนฉลาดด้านสังคมมักมีโดยไม่ต้องอวดอ้าง หลายครั้งที่เราถูกทดสอบด้วยความเงียบของผู้อื่น ไม่ใช่เพราะเขาไม่รู้หรือไม่กล้า แต่เพราะเขารู้ว่าการพูดตอนนี้ไม่มีประโยชน์ และการนิ่งเฉยนั้นคือการควบคุมสถานการณ์ด้วยความอดทนที่คนพูดมากไม่มีวันเข้าใจ คำพูดที่ชาญฉลาดมักมาช้า แต่มาทุกครั้งด้วยความมั่นคง และสามารถเปลี่ยนทิศทางของความคิด เปลี่ยนอารมณ์ของห้องทั้งห้อง โดยไม่ต้องยกเสียงแม้แต่นิดเดียว มีคนเคยพูดว่า ถ้าคำพูดของคุณไม่มีน้ำหนัก ให้กลับไปทบทวนความเงียบของคุณก่อน ว่าคุณเคยใช้มันอย่างมีคุณค่าหรือไม่ เพราะถ้าคุณพูดตลอดเวลา คนจะเริ่มเลิกฟัง แม้คุณจะพูดถูกทุกคำก็ตาม การพูดให้น่าเกรงใจ ไม่ใช่การใช้คำหรูหรา ไม่ใช่การทำเสียงเข้ม หรือการแสดงอำนาจ หากแต่คือการมีจิตใจที่สุขุมพอจะรอเวลาที่เหมาะ และมีวินัยพอที่จะไม่ใช้คำพูดเป็นเครื่องมือระบายอารมณ์ส่วนตัว คนที่ถูกนับถือมักไม่ใช่คนที่พูดดังที่สุดในวง แต่คือคนที่เมื่อเขาพูดแล้ว ทุกสายตาจะหันไปหา และทุกหูจะตั้งใจฟัง เหมือนคำพูดของเขามีค่าพอจะเปลี่ยนใจคนทั้งห้องได้ภายในประโยคเดียว เพราะเขาไม่ได้สร้างตัวตนด้วยถ้อยคำ แต่สร้างความน่าเกรงใจจากการรู้ว่า ควรพูดเมื่อไหร่ ควรเงียบเมื่อไหร่ และควรเดินออกจากบทสนทนาใด โดยไม่เสียเกียรติใครเลย ในโลกที่ทุกคนอยากจะพูดออกมาให้คนอื่นเข้าใจตัวเอง คนที่น่ากลัวที่สุดกลับเป็นคนที่ไม่พูดอะไรเลย แต่เข้าใจทุกอย่าง เพราะเขาเก็บข้อมูลไว้ทั้งหมด ฟังมากกว่าพูด วิเคราะห์มากกว่าตอบโต้อย่างฉับไว เขารู้ดีว่าในบางครั้งคำตอบที่ดีที่สุดคือการนิ่ง และการไม่ตอบโต้นั่นแหละ คือคำตอบที่ทำให้คนอีกฝ่ายรู้สึกว่าแพ้ หลายคนคิดว่าความเงียบคือความอ่อนแอ แต่จริงแท้แล้ว ความเงียบคืออำนาจชนิดหนึ่งที่คนมีวุฒิภาวะสูงเท่านั้นจึงจะควบคุมได้ คนที่พูดมากมักมีอารมณ์นำหน้าเหตุผล ส่วนคนที่พูดเป็นมักมีสติเป็นเบื้องหลังของคำพูดทุกคำ เขาจึงไม่ใช้อารมณ์ในการตอบสนอง แต่ใช้เจตนาดีในการเลือกคำ ในที่ประชุม การพูดครั้งแรกอาจไม่ได้ทำให้คุณเป็นที่จดจำ แต่การพูดครั้งสุดท้ายที่ตรงใจทุกคน จะทำให้คุณกลายเป็นคนสำคัญ โดยไม่ต้องประกาศตัว การพูดเมื่อถึงจังหวะเหมาะทำให้คำธรรมดากลายเป็นคำเด็ดขาด เพราะมันมาถูกเวลา ถูกสถานการณ์และถูกคน การสื่อสารไม่ได้ขึ้นกับเสียง แต่ขึ้นกับจิตวิญญาณของผู้ส่งสาร ผู้คนไม่ได้เชื่อในถ้อยคำหากไม่ได้ศรัทธาในคนพูด เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้คำพูดมีอิทธิพล จงใช้ชีวิตให้มีน้ำหนัก แล้วคำพูดของคุณจะตามมาด้วยแรงสั่นสะเทือนที่ไม่ต้องใช้เสียงดังแม้แต่นิดเดียว
บางครั้งการเงียบก็มีเสียงของมันเอง เสียงที่ดังกว่าคำพูด เสียงที่ทำให้คนรอบข้างต้องทบทวนตัวเอง เสียงที่บอกว่าเราไม่จำเป็นต้องพูดทุกเรื่องเพื่อให้มีตัวตน เพราะตัวตนของเราชัดเจนพอแม้ไม่มีคำอธิบายเพิ่ม และคนที่จับใจความเหล่านั้นได้ คือคนที่ฟังลึกพอจะเข้าใจ ไม่ใช่แค่ได้ยิน บางคนเงียบเพราะไม่รู้จะพูดอะไร แต่บางคนเงียบเพราะรู้มากพอจะไม่พูดให้เสียเวลา เขาไม่พูดเพื่อเอาชนะ เขาไม่พูดเพื่อชี้นำ เขาไม่พูดเพื่อเรียกร้องความสนใจ เขาพูดเมื่อรู้ว่าสิ่งที่เขาจะพูดนั้นจะมีผลต่อคุณภาพของบทสนทนา มีผลต่อทิศทางของสถานการณ์ และมีผลต่อจิตใจของผู้ฟัง การรู้ว่าควรพูดอะไรสำคัญก็จริง แต่การรู้ว่าควรหยุดเมื่อไหร่สำคัญยิ่งกว่า เพราะคนส่วนใหญ่มักลืมว่าคำพูดไม่ใช่ดาบเดียวที่ทำร้ายได้ บางครั้งมันคือเชื้อเพลิงที่ทำให้ไฟลุกลาม คนที่ควบคุมคำพูดไม่ได้ ไม่เพียงแต่จะเผาคนอื่น เขายังเผาตัวเองอย่างไม่รู้ตัว เมื่อคุณอยู่ท่ามกลางคนเสียงดัง จงตั้งสติให้มาก เพราะนั่นคือเวลาที่คุณอาจถูกดึงเข้าไปพูดโดยไม่รู้ตัว แต่ถ้าคุณเลือกที่จะนิ่ง คุณกำลังวางตำแหน่งของตัวเองให้เป็นผู้สังเกตการณ์และนั่นทำให้คุณเป็นคนเดียวที่เห็นภาพทั้งหมด โดยไม่ถูกกลืนไปกับเสียงของฝูงชน คนที่น่าเกรงใจไม่จำเป็นต้องมีตำแหน่งสูง ไม่ต้องแต่งตัวดี ไม่ต้องมีคำพูดหรูหรา แต่เขามีสิ่งหนึ่งที่คนทั่วไปไม่มี นั่นคือการควบคุมจังหวะของตัวเองได้ และสามารถรักษาน้ำหนักของคำพูดให้ทรงพลัง แม้พูดเบาเพียงครึ่งเสียง ในบางเหตุการณ์ คุณอาจพบว่ามีคนพูดออกมาทุกความคิดโดยไม่กลั่นกรอง ไม่ทันได้พิจารณาว่าคำเหล่านั้นควรพูดในที่นี้หรือไม่ ควรพูดต่อหน้าคนนี้หรือเปล่า แต่เมื่อเวลาผ่านไป ทุกคำที่พูดออกไป เริ่มกลายเป็นหลักฐานของความไม่รอบคอบ ไม่ใช่ความฉลาด คนที่ฟังจดจำได้หมด แม้คนพูดจะลืมไปแล้วว่าเคยพูดอะไรไว้ ตรงกันข้ามกับคนที่เลือกจะพูดเมื่อทุกอย่างนิ่งเงียบ เลือกจะพูดเมื่อทุกความรู้สึกอยู่ในขอบเขต เขาไม่เพียงควบคุมคำพูด เขาควบคุมอารมณ์ เขาควบคุมทิศทางของห้อง และเขาควบคุมความเคารพที่คนรอบข้างมีให้ โดยไม่ต้องขอร้อง บางคนคิดว่า เก่งแล้วต้องพูดให้รู้ว่าตัวเองเก่ง บางคนคิดว่ามีข้อมูลแล้วต้องรีบบอกให้คนอื่นรู้เดี๋ยวนี้ แต่คนที่เข้าใจว่าความรู้ไม่ใช่การแข่งขัน เขาจะพูดเมื่อรู้ว่าสิ่งที่เขาจะพูดนั้นจะมีประโยชน์ ไม่ใช่แค่เพื่อแสดงว่าเขารู้ หลายครั้งการพูดน้อยได้ไม่แปลว่ารู้สึกน้อย บางคนเก็บอารมณ์เก่งเพราะผ่านอะไรมามาก บางคนไม่อยากอธิบาย เพราะรู้ว่าคนฟังไม่พร้อมเข้าใจ บางคนเลือกจะเงียบ เพราะเคารพการเติบโตของอีกฝ่าย ไม่ใช่เพราะไม่รู้หรือไม่แคร์ ในบทสนทนาที่จริงใจ คนพูดจะไม่รีบ ส่วนคนฟังจะไม่ตัดสินเร็ว ถูกถ้อยคำถูกวางอย่างมีสติ ไม่ใช่เพื่อชนะ แต่อยู่เพื่อรักษาความสัมพันธ์ และความน่าเกรงใจของคนที่พูด อยู่ตรงนั้นไม่ได้มาจากน้ำเสียง แต่มาจากความจริงใจที่สัมผัสได้โดยไม่ต้องเน้นคำ ความสามารถในการควบคุมคำพูด คือกระจกสะท้อนระดับสติปัญญา และวุฒิภาวะของคนคนหนึ่ง เพราะในโลกที่เต็มไปด้วยข้อมูล เสียง และความคิดเห็นมากมาย คนที่เลือกจะไม่พูดโดยไม่จำเป็น คือคนที่แยกแยะได้ว่า อะไรคือสิ่งสำคัญ อะไรควรเก็บไว้ และอะไรควรปล่อยผ่าน เพื่อไม่ให้บั่นทอนพลังของตัวเองโดยเปล่าประโยชน์
เขาอาจไม่ได้เถียงกลับทันทีเวลาถูกตำหนิ เขาอาจไม่สวนกลับเมื่อถูกปรามาส เขาอาจไม่ชี้แจงแม้รู้ว่าตัวเองถูก เพราะเขารู้ว่าการตอบโต้ได้ไม่ช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้นเสมอไป และบางครั้งการเงียบคือการประกาศศักดิ์ศรีในแบบที่สูงส่งกว่าการต่อปากต่อคำ คนที่ฟังเก่งมักจะพูดน้อย แต่เมื่อพูดจะพูดให้คนทั้งห้องหยุดฟัง ไม่ใช่ด้วยเสียงที่ดังกว่าใคร แต่ด้วยความน่าเชื่อถือที่ถูกสร้างขึ้นจากท่าที การวางตัว และความเข้าใจลึกซึ้งในเนื้อหาที่จะสื่อสาร เพราะเขาไม่พูดตามอารมณ์ แต่พูดตามจังหวะและความเหมาะสม การพูดอย่างมีคุณค่า คือการไม่เร่งรีบ คือการรอให้ถึงจังหวะที่ผู้ฟังพร้อมจะรับ คือการเอาใจเขาใส่ใจเรา และเป็นการทำให้คำพูดที่ธรรมดา กลายเป็นสิ่งพิเศษในสายตาคนที่ได้รับฟัง โดยไม่ต้องขอร้องให้ใครยอมรับ แต่ทำให้เขาเคารพได้ด้วยสิ่งที่คุณไม่ต้องพูดให้เยิ่นเย้อ การไม่พูดในสิ่งที่ไม่ควรพูด นั้นต้องใช้สติ ส่วนการพูดในสิ่งที่ควรพูดให้น่าเกรงใจ นั้นต้องใช้ปัญญา และเมื่อทั้งสองสิ่งมารวมกัน มันจะกลายเป็นการสื่อสารที่ไม่ต้องดัง ไม่ต้องซับซ้อน แต่มีพลังมากพอ จะทำให้คนฟังยอมถอย โดยไม่รู้สึกว่าถูกบังคับ ความน่าเกรงใจของใครบางคน ไม่จำเป็นต้องสร้างด้วยตำแหน่ง ไม่จำเป็นต้องอาศัยอำนาจ และไม่จำเป็นต้องอ้างชื่อเสียงจากอดีต แต่เกิดจากความสามารถในการใช้คำพูดให้เป็นเหมือนดาบในฝัก คือมีไว้เพื่อปกป้อง ไม่ใช่เพื่อทำร้าย มีไว้เพื่อจัดการสถานการณ์เฉพาะหน้า ไม่ใช่เพื่อประกาศศึกกับใครโดยไม่จำเป็น หลายครั้งเราเข้าใจผิดว่าเสียงที่ดังกว่าคือคนที่ควบคุมวงสนทนา แต่จริงแล้วคือคนที่เงียบอย่างสงบต่างหากที่ควบคุมความสนใจของทุกคนโดยไม่ต้องพยายาม เพราะเขาไม่เคยอวด เขาไม่เคยรีบพูด และเขาไม่เคยกลัวว่าใครจะไม่รู้ว่าเขารู้อะไร ในสถานการณ์ที่มีความตึงเครียด คนพูดมากมักจะทำให้ทุกอย่างซับซ้อน แต่คนพูดเป็นมักจะหาทางทำให้ทุกอย่างคลี่คลาย เพราะเขาไม่สนใจว่าตัวเองจะได้เครดิต แต่สนใจว่าเรื่องจะจบลงด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่การแตกแยก และเมื่อเขาพูดแม้เพียงไม่กี่คำ คำพูดนั้นกลับกลายเป็นจุดเปลี่ยนของบทสนทนาทั้งหมด เขาไม่จำเป็นต้องยืนยันความคิดตัวเองทุกครั้ง เขาไม่ต้องพูดทุกเรื่องที่รู้ เพราะเขารู้ว่าความรู้ที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่ต้องประกาศออกไปเสมอ แต่คือสิ่งที่นำมาใช้ในเวลาที่เหมาะสม และนั่นเองที่ทำให้คนแบบเขากลายเป็นผู้มีอิทธิพลทางจิตใจ แม้ไม่มีตำแหน่งหรือชื่อเสียงใดค้ำคอ เมื่อคำพูดของคุณสามารถทำให้คนหยุดคิดได้หนึ่งวินาที คำพูดนั้นก็มีค่าเกินกว่าที่จะใช้ไปแบบไม่คิด เพราะการพูดที่ทรงพลังที่สุด ไม่ใช่การพูดทุกคำที่อยู่ในใจ แต่คือการเลือกคำที่เหมาะสมที่สุดให้ตรงกับใจของคนฟังณเวลานั้น โดยไม่เร่ง ไม่กดดัน และไม่เสแสร้ง การที่ใครสักคนจะกลายเป็นบุคคลที่คนรอบข้างให้ความเคารพ โดยไม่ต้องใช้เสียงดังกดทับ หรือแสดงอำนาจใด ๆ นั่นมักเกิดจากความสามารถในการใช้คำพูด เป็นเครื่องมือส่งผ่านความนิ่ง สุขุม และเข้าใจมนุษย์ มากกว่าการใช้อารมณ์นำหน้าเหตุผล เพราะคำพูดที่ผ่านการกลั่นจากความคิดลึก มักมีน้ำหนัก แม้พูดเพียงประโยคเดียว ความน่าเกรงใจไม่ได้เกิดจากการข่มผู้อื่น แต่เกิดจากการที่คนรอบข้างรับรู้ได้ว่าคำพูดจากคนคนนี้ไม่เคยเสียเวลา ไม่เคยไร้สาระ และไม่เคยเกิดขึ้นจากอารมณ์ชั่ววูบ เขาไม่เคยพูดเพื่อเอาชนะ แต่พูดเพื่อให้เกิดทางออก ไม่พูดเพื่อทำให้ใครอับอาย แต่พูดเพื่อเปิดทางให้ใครได้ไตร่ตรอง บางคำพูดไม่จำเป็นต้องใช้เสียงดัง บางคำแนะนำไม่จำเป็นต้องมากมาย แต่ถ้าเอ่ยขึ้นในเวลาที่ถูกต้อง สถานการณ์ทั้งหมดจะเปลี่ยน โดยที่คุณไม่ต้องใช้น้ำเสียงแข็งกร้าว ไม่ต้องยกมือขึ้นโต้วาที เพราะคำพูดของคุณจะทำงานแทนคุณ และคนฟังจะยอมรับด้วยความเต็มใจ ไม่ใช่ด้วยความกลัว เมื่อคุณรู้ว่าเวลาไหนที่ควรพูด นั่นหมายถึงคุณเข้าใจเวลา เวลาไหนควรหยุด นั่นแปลว่าคุณมีวุฒิภาวะ และเวลาไหนควรนิ่ง นั่นแปลว่าคุณเข้าใจมนุษย์ในระดับที่ลึกพอ จะไม่ตกเป็นเหยื่อของการโต้แย้งไร้สาระ ไม่ตกเป็นเครื่องมือในเกมที่มีแต่คำพูดว่างเปล่าเป็นตัวขับเคลื่อน คนที่มีความสามารถในการใช้คำพูดให้ดูน่าเกรงใจ ไม่จำเป็นต้องพูดบ่อย แต่เมื่อพูดแล้วทุกคนพร้อมจะฟัง ไม่ใช่เพราะกลัวว่าจะมีผลตามมา แต่เพราะศรัทธาในความนิ่งของเขาที่ถูกใช้มาอย่างต่อเนื่องและมั่นคง จนกลายเป็นความเคารพที่ไม่มีใครกล้าข้ามเส้น คนที่เข้าใจถ่องแท้ว่าเมื่อไหร่ควรพูด มักเป็นคนที่เคยเจ็บปวดจากการพูดผิดเวลา เคยสูญเสียบางสิ่งเพราะพูดเกินจำเป็น และเคยเห็นผลลัพธ์ของคำพูดที่ไม่ได้ตั้งใจจะทำร้าย แต่ก็กลับกลายเป็นแผลลึกโดยไม่รู้ตัว จนวันหนึ่ง เขาเริ่มเรียนรู้ว่า ถ้อยคำไม่ควรใช้เพื่อระบาย แต่ควรใช้เพื่อสร้าง สร้างความเข้าใจ ความเชื่อใจ และความมั่นคงในใจของคนที่ฟัง คนประเภทนี้จึงมักเงียบในเวลาที่คนอื่นตื่นเต้น มักนิ่งในเวลาที่คนอื่นโกรธ และมักพิจารณาก่อนพูด แม้สถานการณ์จะเร่งเร้า เพราะเขารู้ดีว่าคำพูดที่เปล่งออกมานั้นไม่สามารถย้อนกลับได้ และบางครั้งแค่คำเดียวก็สามารถเปลี่ยนความสัมพันธ์ที่ดีให้พังทลายได้ในพริบตา เขาไม่เคยพูดเพื่อให้ตัวเองดูฉลาด แต่พูดเพื่อให้สถานการณ์ดีขึ้น เขาไม่พูดเพื่อจะเหนือกว่าใคร แต่พูดเพื่อให้ทุกคนรู้สึกว่าไม่มีใครด้อยไปกว่าใคร เขาไม่สนใจว่าจะมีคนจำคำพูดของเขาได้หรือไม่ แต่เขาสนใจว่าคำพูดของเขาจะสร้างผลกระทบเชิงบวกหรือเปล่า เมื่อคนพูดด้วยความเข้าใจ น้ำเสียงจะอ่อนโยน แม้เนื้อหาจะเด็ดขาด ถ้อยคำจะชัดเจน แม้จะไม่ใช่ถ้อยคำยาวเหยียด และพลังของการพูดจะชัดเจนยิ่งขึ้น เมื่อผู้พูดไม่มีเจตนาซ่อนเร้น ไม่มีความต้องการเอาชนะ ไม่มีความกลัวว่าจะไม่ได้รับความสนใจ เพราะความมั่นใจภายในได้กลั่นกรองคำพูดทั้งหมดแล้วอย่างรอบคอบ ความเงียบของเขาจึงไม่ใช่ความกลัว แต่เป็นการปกป้องสิ่งสำคัญ ไม่ให้ถูกรบกวนด้วยคำพูดพร่ำเพรื่อ และเมื่อเขาเลือกจะพูด เมื่อถึงเวลาคำพูดนั้นจึงกลายเป็นหลักให้คนอื่นยึดมั่นโดยไม่รู้ตัว คำพูดที่เปี่ยมพลังไม่ได้เกิดจากเสียงหรือความมั่นใจเพียงอย่างเดียว แต่มันเกิดจากการสะสมประสบการณ์ ความเข้าใจมนุษย์ และการกลั่นกรองผ่านความนิ่งที่ไม่ใช่ความเฉยชา แต่เป็นความตั้งใจที่จะไม่ใช้คำพูดพร่ำเพรื่อ จนทำให้ความหมายแท้จริงของถ้อยคำเสื่อมถอยไปไร้ค่า เมื่อใครสักคนพูดในเวลาที่เหมาะสม แม้คำพูดจะธรรมดา แต่กลับกลายเป็นคำที่ปลุกความคิด เปลี่ยนความรู้สึก และฟื้นฟูศรัทธาของผู้ฟังได้ เหมือนหยาดน้ำในวันที่กระหาย เขาไม่พูดเพื่อเอาชนะใจ แต่พูดเพื่อเยียวยาใจ และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมคนที่พูดไม่บ่อย จึงมีพลังมากกว่าคนที่พูดตลอดเวลา เขาไม่หวังให้ทุกคำพูดของตนเป็นที่จดจำ แต่เขาหวังว่าทุกคำพูดของตนจะไม่ทำร้ายใครแม้เพียงเงา เพราะเขาเข้าใจดีว่า โลกนี้มีคนมากมายที่กำลังรับฟังด้วยหัวใจที่เปราะบาง และเขาเลือกจะไม่ทำลายสิ่งนั้นด้วยอารมณ์เพียงชั่วขณะของตนเอง คนที่พูดอย่างน่าเกรงใจ ไม่ได้เกิดจากการพูดด้วยอำนาจ แต่เกิดจากการพูดด้วยความรับผิดชอบต่อคำพูดของตน เขารู้ว่าแต่ละคำที่ออกไปย่อมมีผลต่อใจของผู้อื่น จึงไม่มีคำไหนที่เขาจะปล่อยไป โดยไม่รู้ว่าสิ่งที่พูดจะเกิดผลแบบใดต่อผู้รับสาร และเมื่อเขาพูดขึ้นมา ความรู้สึกของทั้งห้องจะเปลี่ยนไปทันที ไม่ใช่เพราะคำพูดเหล่านั้นน่าตกใจ แต่เพราะทุกคนรู้ว่านั่นคือคำที่ไม่เคยหลุดจากปากของเขาง่ายดาย เขาไม่ได้ฝึกพูดให้เก่ง แต่ฝึกฟังให้ละเอียด เขาไม่ได้อ่านหนังสือเพื่อเอาคำศัพท์หรูมาใช้ แต่เขาอ่านคน อ่านสถานการณ์ และอ่านอารมณ์ของห้อง เพื่อให้รู้ว่าควรพูดเมื่อไหร่ และควรนิ่งเมื่อใด เพราะความเข้าใจคนลึกกว่าการเข้าใจภาษาเสมอ และเมื่อคุณได้เห็นใครบางคนที่นั่งนิ่งเงียบในวงสนทนา ยิ้มเพียงบางเบา ไม่พูดตัดบท ไม่แสดงความเหนือกว่า ไม่รีบชี้แนะใคร นั่นอาจเป็นคนที่ทุกคนเกรงใจมากที่สุด เพราะแม้เขาจะไม่ยกตัว ไม่เสนอหน้าพูดนำ แต่เขากลับเป็นศูนย์กลางของความมั่นคง เป็นคนที่เมื่อพูดออกมาแล้ว ทุกคนพร้อมจะรับฟังอย่างตั้งใจ ราวกับคำพูดของเขาคือเข็มทิศที่รอคอย ความสามารถในการพูดในจังหวะที่เหมาะสม ไม่เพียงเป็นการสะท้อนถึงวุฒิภาวะ แต่ยังเป็นการเคารพผู้ฟัง เพราะเขาไม่พูดเพื่อแสดงตัวเอง แต่พูดเพื่อให้คุณเห็นตัวคุณชัดขึ้น ผ่านถ้อยคำที่ไม่ซับซ้อนแต่แม่นยำ ผ่านประโยคที่ไม่ยาวแต่พอดี และผ่านน้ำเสียงที่ไม่เร่งเร้าแต่หนักแน่น ในบางสถานการณ์ เขาเลือกจะถอย ไม่ใช่เพราะไม่รู้เรื่อง แต่เพราะรู้มากเกินกว่าจะพูดให้ใครบางคนรู้สึกอับอาย เขาเลือกจะเงียบ ไม่ใช่เพราะไม่มีอะไรจะพูด แต่เพราะเขาให้เกียรติทุกฝ่ายในวงสนทนา และหากเขาต้องพูด เขาจะพูดด้วยถ้อยคำที่รักษาหน้าทุกคนไว้ได้ แม้จะต้องเอาความจริงอันแหลมคมมาวางไว้กลางโต๊ะก็ตาม คนที่ควบคุมจังหวะการพูดของตนเองได้ดี มักเป็นคนที่ควบคุมชีวิตตัวเองได้ด้วย เขาไม่ปล่อยให้อารมณ์ชี้นำ เขาไม่ให้แรงกดดันทำลายความนิ่ง เขาไม่อนุญาตให้ใครมาเปลี่ยนท่าทีของเขาได้ง่ายดาย เพราะเขารู้ว่าคำพูดที่หลุดจากปากเพียงหนึ่งคำอาจส่งผลลึกซึ้งกว่าที่ใครหลายคนจะจินตนาการได้ เมื่อคุณได้ยินใครบางคนพูดเพียงไม่กี่คำแล้วรู้สึกว่าคำนั้นก้องอยู่ในใจ แม้เวลาจะผ่านไปหลายวัน นั่นแหละคือพลังของคนที่รู้ว่าควรพูดเมื่อไหร่ และรู้ดีว่าคำพูดที่เงียบสงบแต่หนักแน่นนั้นทรงพลังมากกว่าการตะโกนใดๆบนโลกใบนี้